We have to practice
Practice. Because, you know, in Europe, perhaps I practice play piano and I'm aware just about this, but I don't think about the rest, about, you know. So whatever we learn in Europe is just one subject. If I play basketball, I'm thinking just about this, but I forget the rest. So no one technique in Europe teach you how to practice everything. Your mind all the time to be aware of it.
เขาบอกว่า ตอนที่เขาอยู่ที่บ้านเขาเนี่ยเขาอาจจะเล่นเปียโนโดยรู้สึกเป็นเครื่องดนตรีอันหนึ่งนะคะใช้นิ้วกดเนี่ยเขาก็มารู้สึกแต่การกดของนิ้วเขาจะลืมอย่างอื่นหมดเลยหรือเขาเล่นบาสเกตบอลเล่นลูกบอลเขาก็จะมารู้จักแต่เรื่องเล่นลูกบอลเรื่องอื่นเนี่ยลืมหมดเลยแต่ที่จะให้มารู้ตัวทั่วพร้อมอย่างเงี้ยเขายังไม่เคยทำ
คือถ้ารู้การเคลื่อนไหวที่เหตุใดหลวงพ่อไม่รู้อันนี้
ที่เป็นเรื่องเปียโน
ให้รู้ รู้แล้วแต่ว่าเสียงเราไม่ต้องกำหนดแต่ฟังได้แต่ว่าจิตใจมันคิดให้รู้แบบนี้
When you play piano, you aware of your
Yeah.
finger movement. You heard the noise, but you pay no attention to it. But you know,
Yeah, I know that the noise
but aware of finger movement.
finger movement is important.
And aware the mind when you are thinking.
Yeah, and while you aware of your movement, your finger movement, then for a while, then you aware of it, let go and then aware of it.
Yeah.
Don't concentrate only finger movement.
Yeah, that's, you see, wrong in Europe, because we are just concentrated in a little part of your complete person.
เมื่อก่อนเขาแบบว่าเขาจะสนใจเฉพาะแต่ว่านิ้วมืออย่างนี้เขาจะลืมอันอื่นเลยอาจารย์เขาแบบนี้แต่นี้เลยบอกเขาว่าให้ รู้จัก การที่นิ้วมือเคลื่อนไหวและเวลาระหว่างนั้นน่ะถ้าความคิดเกิดขึ้นก็ให้รู้แล้วก็ทิ้งแล้วก็มารู้จัก
ให้รู้ ให้รู้ให้มารู้อยู่กับเคลื่อนไหวอย่างนิ้วมือนี้
การเคลื่อนไหวนี่
ในยุโรปเขาเพ่งเฉพาะที่ครับถามว่าเขาเพ่งเฉพาะมือหรือว่าเพ่งเฉพาะส่วนไป เขาไม่ได้ทำอย่างนี้ผมก็เลยบอกเขาไม่ต้องทำ
อัน ไม่ต้องทำอะไรไม่
ไม่ต้องเพ่งเฉพาะรู้ที่มืออย่างเดียว
คือให้มันรู้ถ้าไม่ทำอย่างนี้มันก็ไม่ได้ในใจมันคิดมันก็จะไม่รู้ที่แบบนี้เพราะอันนี้มันเป็นเครื่องที่ปลอบประโลมมันให้มันรู้อยู่ภายนอกก่อน อันใจนั้นมันเราทำไม่ได้ มันจะคิดเมื่อใดเราไม่รู้ มันจะหยุดคิดเมื่อใดเราไม่รู้เพราะว่าเอาตัวนี้เราทำได้เนี่ยพลิกดูมันพลิกได้คว่ำลงมันทำได้เอาอย่าคิดอย่าพลิกอย่างนี้มันทำได้อันใจมันห้ามไม่ได้จะเอาตัวนี้เป็นที่ ให้มันรู้สึกตัวนี้แล้วบัดตัวนั้นจะค่อยมาทีหลัง
เขาเล่าว่าที่ยุโรปเขาสอนให้รู้แต่ที่มืออย่างเดียวไม่ให้รู้อย่างอื่นเลย
อ๋อให้รู้
เขาอย่างนั้นครับ
คือมันคิดต้องรู้อันนี้เราทำอันนี้ก่อน ทำได้อย่างเอาพลิกดูไหม พูด เลย
He said that the movement of the hand or another organ of the body, you just aware of the movement, but not concentrate only special part of your body,
Yeah, just one part, yeah.
but you not concentrate in one part, but you aware in at the movement.